กระแสตอบรับเสือสั่งฟ้าถกสนั่นเรตติ้งพุ่งเพราะเสือไหน เรียกได้ว่า on air เป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับสัจจะในชุมโจรหรือเสือสั่งฟ้า3ละครแนวแอคชั่นดราม่าและมนต์คาถาเหนือจินตนาการของผู้จัดเวลดิดกรดิษยนันท์กัญจารึกแห่งค่ายกตนามูฟวี่ทาวน์ 2002 จำกัดประพันธ์โดยกุสุมาสินสุขบทโทรทัศน์ดาวเหนือกำกับการแสดงโดยอนุวัฒน์ถนอมรอดนำแสดงโดยอัครพันธ์นมาศเชอมาวีสุภานุโชคเคลลี่ธนภัทรโดยละครสัจจะในชุมโจรหรือเสือสั่งฟ้า3นั้นเป็นเรื่องราวความแค้นฝังใจของเสือเดชฉายาจอมโจรแห่งดงพญาเย็นหรือเบื้องหน้าคือราชันเกษตรกรหนุ่มผู้มั่งคั่งรับบทโดยออมอัครพันธ์นมาศที่ครอบครัวต้องแตกพ่อแม่ต้องตายโดยต้นเหตุหนทางการเป็นโจรเกิดจากพ่อของเสือเดชคือหลวงรัตนะเป็นข้าราชการที่ถูกให้ร้ายว่าร่วมมือกับโจรเลื่องชื่ออย่างเสือหาญรับบทโดยเคลลี่ธนภัทรบุกปล้นเงินแผ่นดินบ้านและสมบัติทั้งหมดถูกยึดทรัพย์หลวงรัตนะถูกจับติดคุกเพราะตำรวจกังชินอย่างนริศรับบทโดยอมรินทร์สิมาโรธส่วนแม่ก็ตรอมใจตายขณะที่ราชันเพิ่งอายุได้เพียง12ขวบหลวงรัตนะรู้ตัวว่าตนจะต้องตายจึงมอบตะกรุดและเขียนจดหมายสั่งเสียให้ราชันใช้มีดประจำตระกูลหาความยุติธรรมให้แก่คนที่ถูกรังแกราชันโกรธและให้คำสัตย์ว่าจะแก้แค้นให้กับครอบครัวทวงคืนความยุติธรรมและเอาคนผิดมาลงโทษให้จงได้ซึ่งทางนี้ต้องบอกเลยว่ากระแสตอบรับของเสือสั่งฟ้า3นั้นก็เป็นที่น่าสนใจมากๆโดยเรตติ้งตอนแรกทะลุ 4.6 ผู้ชมละครกว่า 2.9 ล้านคนเลยทีเดียวโดยเมื่อเราเข้าไปส่องกระแสตอบรับนั้นพบว่าเรื่องราวของศึกสองเสือนั้นแฟนๆเองนอกจากจะให้ความสนใจกับพระเอกอย่างออมแล้วทุกคนยังรอการกลับมาของเสือหาญอย่างเคลลี่อีกด้วยโดยทางนี้มีแฟนละครหนึ่งเผยว่าเราไม่เคยดูภาค1ภาค2นะเพราะไปอยู่ต่างประเทศไม่ค่อยดูละครไทยเพิ่งหันมาดูได้ 2-3 ปีช่วงโควิดนี่แหละที่ดูเพราะพี่เคลลี่ถือว่าสนุกดีนะตัดต่อละเอียดดีภาพสวยเดินเรื่องน่าลุ้นมีฉากตลกด้วยซึ่งมุมตลกมันไม่ฝืนเลยไหลลื่นเสือหาญหล่อตลอดกาลเสือหาญมาแล้วหวังว่าเสือหาญภาค3นี้จะไม่ใช่ตัวร้ายนะไม่งั้นโกรธครับและอีกมากมายเลยทีเดียวซึ่งเคลลี่เองก็ได้เปิดใจหลังจากที่กลับมารับบทเสือหาญตัวละครในตำนานที่ทุกคนชื่นชมขอเป็นตัวแทนเปิดใจถึง feedback ของละครซึ่งออกอากาศเป็นตอนแรกว่าก่อนอื่นผมต้องขอขอบคุณแฟนละครทุกคนมากนะครับสำหรับแฟนละครเสือสั่งฟ้าที่ชมกันมาตั้งแต่ภาคแรกจนกระทั่งมาถึงภาค3สัจจะในชุมโจรที่เพิ่งออกอากาศไปรวมถึงแฟนๆที่ชื่นชอบตัวละครเสือหาญที่ผมรับบทด้วยต้องขอบคุณมากๆมีหลายคนทักเข้ามาหาผมส่วนตัวด้วยคอมเมนต์เข้ามาในไลฟ์ช่วงละครออกอากาศด้วยผมได้เห็นคอมเมนต์นะครับอยากขอบคุณมาก